ปีพุทธศักราช 2153 เมื่อพระเอกาทศรถ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาได้เสด็จสู่สวรรคาลัย ราชบัลลังก์ก็ว่างเปล่า อนาคตของอยุธยาแขวนอยู่บนเส้นด้าย เหล่าขุนนางและราษฎร ต่างกระซิบกระซาบด้วยความวิตก ใครเล่าจักเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ คำถามนี้ดังก้องไปทั่วสยาม ตามโบราณราชประเพณี เจ้าฟ้าศรีสวภาค พระราชโอรสองค์โต คือผู้มีสิทธิ์โดยชอบธรรม แม้จะมีเสียงเล่าลือถึง พระอุปนิสัยของพระองค์ที่แปลกต่าง แต่ราชบัลลังก์มิอาจว่างเปล่า พิธีราชาภิเษกจึงถูกจัดขึ้น เจ้าฟ้าศรีสวภาค เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระสรรเพชญที่สี่ ท่ามกลางความหวังอันแผ่วเบาของปวงประชา เวลาผ่านไปไม่นานนัก ความหวังนั้นก็เริ่มเลือนราง พระศรีสวภาค หาได้สนพระทัยในราชกิจบ้านเมืองเท่าที่ควร วันเวลาส่วนใหญ่ของพระองค์ หมดไปกับพระราชกิจส่วนพระองค์ที่ดูแปลกประหลาดในสายตาขุนนาง ความไม่พอใจเริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่ขุนนางผู้ใหญ่ พวกเขามองเห็นว่า หากปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไป กรุงศรีอยุธยาที่เคยยิ่งใหญ่ อาจถึงคราวล้มสลาย ในขณะนั้นยังมีพระโอรสอีกพระองค์หนึ่งของสมเด็จพระเอกาทศรถ คือเจ้าฟ้าอินทราชา โอรสต่างพระมารดาของพระศรีสวภาค เจ้าฟ้าอินทราชาทรงเป็นผู้ฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา ทรงรอบรู้ในพระธรรมวินัย และทรงแสดงออกถึงความเป็นห่วงเป็นใยในกิจการบ้านเมืองอยู่เสมอ ทำให้พระองค์กลายเป็นศูนย์รวมความหวังของเหล่าขุนนางที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง ข่าวความอ่อนแอในราชสำนักเริ่มแพร่สะพัดออกไป อาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของอาณาจักรข้างเคียง และการค้าขายกับชาวต่างชาติ ที่เคยคึกคักก็เริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัว พระศรีสวภาคยังคงไม่ทรงตระหนักถึงภัยอันตรายที่กำลังเข้ามา พระองค์ยังคงหมกมุ่นอยู่กับความสุขส่วนพระองค์ โดยไม่เฉลียวพระทัยเลยว่าพระองค์กำลังมีภัยอันตราย เหล่าขุนนางผู้ใหญ่ พระยากลาโหม และขุนนางอีกหลายตำแหน่ง ได้เริ่มประชุมปรึกษาหารือกันอย่างลับๆ ถึงทางออกของวิกฤตการณ์ครั้งนี้ พวกเขาเห็นพ้องต้องกันว่า เพื่อความอยู่รอดของกรุงศรีอยุธยา จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครอง และผู้ที่เหมาะสมที่สุดในยามนี้ คือพระอินทราชา เหล่าขุนนางได้เข้าเฝ้าเจ้าฟ้าอินทราชา เป็นการส่วนพระองค์ กราบทูลสถานการณ์บ้านเมือง และทูลอัญเชิญให้พระองค์ขึ้นครองราชสมบัติ เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์ การ